มาดูกันนะคะว่า Zhengzhou University เนี่ยสาขาแพทย์นะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้มาด้วยแบบรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ สาขาแพทย์ของมหาลัยนี้นะคะ ก่อนอื่นมหาลัยนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานนะคะ อยู่ส่วนกลางของประเทศจีนค่ะ ระยะเวลาเรียน หก ปีนะคะ เป็นภาคอินเตอร์ค่ะ ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนนะคะ ค่าเทอมนะคะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน หยวนต่อปีนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อปีค่ะ สาขาแพทย์ที่นี่นะคะ เป็นหนึ่งในสามมหาวิทยาลัยสาขาแพทย์ที่มีภาคอินเตอร์เร็วที่สุดในประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่รับนักเรียนต่างชาติค่ะ และเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยแรกนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากกรมอนามัยแห่งชาตินะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลของมหาลัยนี้นะคะ โรงพยาบาลฝึกของมหาลัยนี้มีทั้งหมด เก้า แห่งนะคะ ซึ่งหนึ่งในเก้าแห่งนั้นนะคะ มีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เตียงนะคะ และสามารถรับผู้ป่วยได้ประมาณ สี่แสน คนต่อปีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหา หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีโรงพยาบาลฝึกใหญ่มากที่สุดในเอเชียนะคะ สาขาแพทย์ของมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ยังเป็นติดท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหอพักของมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ทุนของมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ก็อยากจะบอกก่อนว่าเราต้องเรียนก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเรียนดีก็จะมีทุนให้นะคะ มีรุ่นพี่จบจากมหาวิทยาลัยนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกาด้วยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย